หนึ่ง โอ้ แม่นครับโอ้ปลากดตัวกำลังงามพี่น้อง
โอ้ปลาอ้วนดีเว้ย
ปลาอ้วนดีเว้ย โอ้ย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 เบ็ดโอ้ย
ไปยังล่ะ
ปลากด ปลากดเนาะปลากด งาม
เอา
ครับพี่น้องครับผม มื้อนี้ก็มากับที่วัดที่เก่าครับผมที่วัดสวัสดีครับผม
สวัสดีครับผม เออพ้อกันคือเก่าครับเมื่อนี่ เออใส่เบ็ดเนาะ
ใส่เบ็ดเงี้ยหัวคือเก่าบ่
เหี่ยวหัวคือเก่าครับ
ครับตาไม้ไหม
หมายไหมแต่ว่าเบ็ดกับซ้ำเก่าล่ะครับแต่ว่าจักสิใส่หมดบ่หมด
อ่า อ่า
เออ
มันอยู่กับทางคือทางลงเนาะ
แม่นขัดทางเงินโลกยากหลายกัดเมื่อยกัด ได้ซ้ำใดกับซ้ำนั่นเนาะ
โอเคครับผม
เออ
ครับนี่แหละครับพี่น้อง ตามสายห้วยนะครับนี่ แต่อาจจะมีเสียงรถรบกวนนิดหน่อยเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่ามันอยู่อยากอยู่ใกล้ทางหน่อยนะที่วัดเนาะ
แม่นครับ
โอเคครับผม
ไก่ทางอยู่จังหน่อย
ไปไปเรื่อยๆเฮา มามา โอ้เสียงเขาเจ้าแข่งกีฬาตัวนี้
บ่มีหยังเปลี่ยนตัว
เดี๋ยวใส่แล้วจะพาไปเบิ่งเขาเจ้าแข่งกีฬา
ไปพุนละเสียทางสนามหมดละเฮาใส่เบ็ดแล้ว
อ่า
มันจะค่อย คือคืนแหน่จังหน่อยตัว เออ เดี๋ยวแหตัวยังค่อยได้พ่อเบ็ดเนาะ
แม่น
อืมกับบ่เลี้ยงแหนี่ บ่ได้กินแหเบ็ดได้มื้อนี้
พุ่นละลงพุ่นละลงง่ายๆ เออ หาหม่องลงง่ายๆได้ไหม หม่องใดลงยากก็จะ ลงเลยไหม
อืม
นั่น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 
โอ้ โอ้นึกว่าหมู อืม
เอาครับพี่น้อง เดี๋ยวที่วัดใส่เบ็ดคันนี้เสร็จแล้วก็ ก็จังมาลุ้นกันตอนยามเลยพี่น้องเนาะ ครับ ค่ำแล้วครับจะได้ใส่เบ็ดซอยกัน ช่วงเรากลับพี่น้อง ช่วงเรากลับครับ คันนี้มีอาการพี่น้อง ที่วัด
ไปยังไปยัง
ปะคอปะคอ
พอดี
ปะคอชัดชัด
โอ้จิตเวียนอยู่ตัวนี้
เดี๋ยวเว้นดู
อืมลองดู จิตเวียนกี่
อืม ไปแล้วโอ้แหกมาแล้วครับพี่น้องเอ้ย เรากลับซื้อได้ดิ
อ๋อ กำลังงาม
โอเคโอเค
อ๋อแหกมันตัวเรียก
แหกหวานตัวแรก อ่ะพี่น้อง เรากลับครับพี่น้องเพราะว่ามันต้องเราเด้เพราะว่า ไอ้มันเป็นทางกลับพอดีพี่น้องอู้นี่อู้ ไปยังที่ไปยังไปยังที่ขั้นไปขึ้นนวมน้ำแพ้ โอ้ปลาคอน้อยครับพี่น้อง เออปลาคอน้อยปลาคอใหญ่เหี้ยไปกินหมดแล้ววะ นี่ โอ้ยเสียบแน่นใช่ปะ
ว่าว่าเดี๋ยว
นั่นตัวที่สองแล้วครับพี่น้อง โอ้มันนี่เป็นตะมานแต่ว่าคิดว่าเท่า
อ่าแต้มสอง
เห็นปะ
มีแต้มสองเป็นตะมันแหกมันตะเวนเลย
เออ ขาเรากลับ
รุ่น รุ่นซ้ำกันเนาะ
รุ่นซ้ำกัน โอ้พี่น้องครับมาอีกแล้วครับ มาอีกแล้วพี่น้องเอ้ยขั้นนี้นุ่มน้ำนุ่มน้ำอยู่นี่ ปลาอะไร ปลาอะไรปลากดน้อย โอ้ปลากดน้อยพี่น้อง นุ่มน้ำนุ่มน้ำอยู่ ปลากดน้อย อาที่วัดเฮ้ามามาแต้มที่สามพี่น้องเอ้ยนี่
โอ้ปรากฏที่
นั่น ปรากฏว่า
โอ้ งามตัวนี้ทำแต้มไปก่อนเฮาช่วงนี้
อืมเรากลับได้พี่น้องเรากลับมาได้ปลาคอน้อยสองตัวได้ปลากดตัวหนึ่ง งาม มันมาแล้วห้องมันนี่มันแล้ว
ทำมาก่อน
เมียน
ว่าบ่ทันพ่อเมียเที่ย
ไปพี่น้องโอ้ยคำแล้วครับบ่ได้เอาไฟมาเด้อพี่น้องเอ้ย บ่ได้ ที่จะไฟสายอยู่หัวนี่แหละ ท่านนี่ไปยังน้อยนะพี่น้องโอ้นุ่มดำนุ่มดำครับ ปลาคอปลาคอปนปลาคอปน ปลาคอปนพี่น้องครับอ่าปลาคอปน นี่ครับโอ้ใส่เดียวกันหมดเลยวันอาทิตย์วัดเลย ใส่เดียวกันเลย เออ เอาปลดกันนะ ใส่เดียวกันงั้นเลย สามตัว
วันนี้ใหญ่กว่าเขาอยู่ อายเขาอยู่ดอก
นี่ก็ อายเขาอยู่
นี่ อายเขาอยู่นี่
อ๋อ ครับผมพี่น้องตอนนี้ก็สามทุ่มแล้วครับ มายามเบ็ดเที่ยวแล้วครับ ไปที่วัดกินข้าวกินน้ำแล้วมั้งเจ้า
กินเรียบร้อยแล้วครับ
ไป
เออ
ต้องไปยามเบ็ดเท่าเที่ยวแรกพี่น้องเอ้ย
ยามเมียต้นตัว
อืม
เพราะว่านั้น
อัน
เลิกไปเรื่อยดิ
อืม
เออ
ส่วนทั้งนี้สิมาใส่ทิ้งไว้อยู่ประมาณจักหาหกลังนี่แหละพี่น้อง
พยายามพยายามเงี้ยก่อน
อืม
เทียบกันเลย ได้ละเบ็ดห้อง
โอ้โหโอ้ โอ้ขั้นแรกกับหมุบเลยพี่วัดพี่วัด โอ้พี่น้องครับเอ้า ขั้นแรกพี่น้องเอ้ยได้ปลาคอน้อยไปแล้ว ทิดวัดมามาทิดวัดมาปรากฏปรากฏปรากฏทิดวัด
กดดิ
เออ โอ้กบตัวงามอยู่ ตัวงามอยู่ทิดวัด
กดวิธีตัว
อืมปรากฏตัวปรากฏตัวงามอยู่ ทางหัวเขาเองเลย
นี่นะทางหน่อยมันลำบากสิหลังเวลาเตยเอ้า เที่ยงคือสิขันยากที่เรา เอ้า
ปรากฏตัวกำลังงามพี่น้องเลย
โอ้ปลาอ้วนดีเว้ย
ปลาอ้วนดีเลย อ่ะแต้มที่สองพี่น้องครับ
อาวุธหลายเด้
แต้มที่สองยามเบ็ดช่วงสามทุ่ม
ต้อง
ขั้นนี้ บ่หล่อน เงี้ยหัว โอ้ขั้นนี้ก็บ่หล่อนทิศวัดเอ้ย ขั้นนี้ก็บ่หล่อน แต่วางเว้นได้บ่ขอน้อยตัวยังอยู่ขั้นนี้ โอ้ยมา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  โอ้ปลาดุกหน่อย ปลากดหน่อยปลากดหน่อย
เป็นไงแล้ว
เนี่ยเดี๋ยวเขาปลดไว้ให้ อืม กดหน่อยพี่น้อง กำลังงาม ปลากดน้อยปลากดน้อย
โอ้เอาอีกแล้วปลาเส้นอีกแล้ว
อืม กดหน่อยครับนี่ ฮะตัวที่สองพี่น้องปลากดหน่อย โอ้แกงขนมสมได้รุ่นนี้เนาะ โอ้โห งามงามเลยปรากฏแล้วปรากฏอีกแล้วปรากฏอีกแล้ว โอ้ดงปรากฏครับโอ้ดงปรากฏเด้อนี่อืม
รถตัวนี้
นั่นเห็นไหม ดงปรากฏ นุ่มน้ำนุ่มน้ำนุ่น
กดอีกแล้วกดอีกแล้ว
เฮ้ยปรากฏอีกแล้วพี่น้อง
ลงปรากฏที่ยืนเนี่ย
ดงปรากฏอ่ามาอีกแล้วครับพี่น้องเอ้ย มาอีกแล้วที่วัดมาอีกแล้วฮะ นู่นโอ้ตัวงามเลยครับพี่น้องคุณ ปรากฏตัวนี้ เดี๋ยวมา ขั้นนี้กับบอลที่วัด อืม
อืม
ตั้งใจได้ปรากฏหน่อยแล้วไปพี่น้องไปเรื่อยๆครับ โอ้ยผักอีกจอกเหลือแค่นี้เลย จะมาลือติดปลาหมด
อืมอยู่นะเขาที่สอบนี่อะไร
อืม เสียงโอ้ที่วัดที่วัดที่วัด
งั้นหรอบ่ งั้นแล้วงั้นแล้ว
ปลาคนนี้ปลาคนนี้
งั้นแล้ว
ปลาคนนี้โอ้ตัวนี้ตัวนี้
อืม
เอาเร็วๆคุณน้ำ เอา เอาเจ้าเจ้าเจ้ากลับจับกล้องให้ค่อยเอา จับกล้องเลยจับกล้องเลย เอาว่างไว้ก่อนไหมว่างไว้ดีๆด้วย
เอา
มีดเสียไปมีดเสียไป
เอา เอาเอา เอา
จับไป
เอา
กำเลยก็ได้
เออเอา
สองไฟครับ อืม สองไฟตัวขาวด้วย
เออ
โอ้ตัวงามเลยพี่น้องเอ้ย พอตัวนี้ หนึ่ง ส ครับ โอ้ โอ้ย สิวัดเอ้ยสิวัด
โอ้
คุณนะ
บอกไงบอกไง นี่บอกไงเลยนี่
โอ้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสิวัดบ่บ่ประมาท
เอาขึ้นเครื่องบ่
อืมขึ้นทั้งถึงทั้ง
ไปกัน
ถึง
มาพี่
บ่ประมาทครับ
มาพี่มาพี่ เพื่อความปลอดภัย
อืม ขอได้จิตใจที่นี่ เนี่ยป่านี้บ่ค่อยบ่ค่อยดินเนาะ ถ้าทางมาสานดินดินเนาะ
โอ้ยหามาสานี่
ไปพี่น้อง <coughs> ไปครับพี่น้องครับบัดนี้ ลุยต่อครับโอ้ย
น้ำบก
ฮะ
น้ำบกน้ำบก
น้ำบกจากหวกวะถอดเสียบไหม เสียบเพียรถทิศวัด เสียบไปยุ่นบ่มือเศร้าเก็บไป โอ้ลงเลิกเลยวะ
เดี๋ยวไป
ไปไป
เครื่องรถต้อง
อืม โอ้ย มีแต่ย่างยากถึงไหม อันนี้ ข้างทั้งจอกเนี่ย ใบจอก โอ้คือเงียบแต่ว่าคือห่างแต่ว่าป่าไป มองเป็นคือสวบดีอยู่ว่าตวบตวบตวบอยู่วะเนาะ โอ้ย มันวัด
นี่ยังแบบ
ฮะ
นี่ไปยัง
ป่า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 โอ้
ไปยังนอกแบบ
บดินเลยไหมจะ
นี่เห็ดนมน้ำน้ำน้ำอยู่สั่น
เอาจากให้แม่ด้วย
อ๋อเออให้
โอ้สละตัวป่านี่ดิเฮ้ย
อืม
นะ
ล็อกแรก
นั่นดิ ล็อกแรกพี่น้องล็อกแรก อ่ะที่วัด จัดการเลย นะเดี๋ยวขอไปยามเบ็ดมึงนี่ด้วยนะ เดี๋ยวมันน้ำบุญ โอ้ขันกับคือกันที่วัดเอ้ยเสียเมียเร็วเด้อเสียเมียเร็วเด้อ ที่วัดโอ้ตัวนี้ตัวงามพี่ปวดนุ่มน้ำนุ่มน้ำโอ้นุ่มน้ำนุ่มน้ำ โอ้ตัวงามตัวงามที่วัดเอ้ยตัวนี้ พี่น้องครับ เนี่ย มามา อยากไป โอ้ตัวงามครับพี่น้องตัวนี้ ตัวงามกว่าตัวนั้นอยู่ ที่ว่าตัวนี้ เอาโอ้พี่น้องเอ้ยกินใกล้ๆกันเลยสองตัว ที่วัดวันแล้ววะ จันเย็นเด้อเบ็ดปักมือเด้อ โอ้ ปลาปนพี่น้องเอ้ย ตัวนี้ก็ได้ปนก็ได้แกงก็ได้แต่ตัวนี้ก็ล่างงาม ขั้นนี้บลอนที่วัดไปเอ้า ไปเรื่อยได้ยินเสียงทางนี้แหละได้ยินเสียงทางนี้แหละที่วัดเอ้ย
เห็นบ่
อืมเบ็ดเฮา โอ้แม่นอี
ไปยังเพื่อ
โอ้ปลาคอปลาคอ นี่ โอ้บนขั้นเบ็ดน้ำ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 บน
ไปยัง
คอปลาคอปลาคอ ฮึบ เอาเลยเนาะ โอ้ที่วัด
โอ้ เอาหมดตกเด็ก
โอ้ยงามอยู่รุ่น
มันวะ
รุ่นนี้ก็งามนี่แกงก็ได้ป่นก็ได้นี่ เอาครับพี่น้องวันที่นี่ยามเบ็ดรอบแรกมาแล้วครับ มาสรุปกันครับผม
รอบแรกเนาะ หนึ่งตัว
ครับ หนึ่งตัว
สองตัว
สองตัว
สามตัว โอ้ นี่ว่าปลูกเลย โอ้ตัวนี้จับสองมือนะ สี่ตัว
สี่ตัวครับ
มันมีนักก็มู
อืมถ้าหัวอย่างไงกว่า
อืมมือมือตัว
จักตัวละ จักตัวละ
ห้าตัว
ห้าห้าแต้มแล้ว
ล็อกแรกโอ้ย
มาเลยนับเลยนับ
ไม่พ่อวะ หกตัว
หกตัว
มันตัวไปก็ไปดูมือแล้วกัน เจ็ดตัว
เจ็ดตัว
เจ็ดเราได้เนาะ
อืม
แปด
แปดครับปรากฏตัวนี้
โอ้โห นี่ของ
แปดตัวปรากฏ
เก้า
เก้าตัวกับปรากฏครับพี่น้อง
สิบ
สิบตัวครับปรากฏ
หมด
อ่ะหมดแล้วโอ้ขึ้นลงท้ายด้วยดีแต่ว่า
โอ้ คือ
สิบตัวครับ
ลงโตเถอะวะ
ได้สิบตัวพี่น้องครับผมแล้วก็ปลาที่ ปลาที่ใส่วางเวียนที่มันกินน้ำกลนก็ได้สี่ตัวครับปลาคอน้อย ครับ เอา จังไดก็ยามเบ็ดเที่ยวเดียวเด้อครับพี่น้องพอดีที่วัดบาดเจ็บครับพี่น้องเอ้ย
เออมันบาดเจ็บ
ปลากดปักมือเพิ่น
เกิดอุบัติเหตุ
อืม
ถึงแต่
ก็
ขั้นแรก
ก็สิยามเบ็ดเที่ยวเดียวครับมื้อนี้ พอกันมื้ออื่นเช้าครับผม พี่น้องครับ เพียงใดไหนเนาะมันมันจำเป็นนอนบาดเจ็บเนาะ
ครับ
สารมือให้พี่น้องข้างเบิ่งด้วยนะ นี่ครับ
นี่ครับ
ทิศศึกไม้นะครับอ่อนอยู่ประสบการณ์
หลังแรก
<laughs> อ่ะ ครับ
เล่นสะบาดเจ็บเลย
ทั้งกับขากับขึ้นขึ้นลงลงพี่น้องหลายคลิปเราก็เมียกัน เจอกันมื้ออื่นเช้าครับผม กราบสวัสดีครับสวัสดีตอนเช้าพี่น้องช่วงนี้ก็ตีห้าครับผม ตีห้า ประมาณตีห้าสิบนาทีเนาะ คิดว่า
ประมาณนี้ครับ
อืม
โอ้ แม่นเลยเพิ่น
ฮะ หึ
แม่นแล้วแม่นแล้ว
อันนี้ล่ะอันนี้ล่ะ แม่นแล้วบ่
แม่นแล้ว
อ๋อ
ไปยัง
เอาดึงขึ้นมาเบิ่งดู ดึงขึ้นมาเบิ่งดู ไปยัง
ไปยังวะ เป็นจังซี่โอ้ของเว้ย โอ้เอาช้อนเอาช้อน
โอ้
โอ้โทษโทษดินแห้งเลย้
โอ ตัวแรกพี่น้องครับทรงของทรงเศร้านี่
จะเรียกแขกมันย่ามมาเศร้า
อ่า
กำลังงาม
กำลังงามกำลังงาม เดี๋ยว ปลาขั้นต่อไปพี่น้องครับ มาสิวัดมา โอ้ตอนนี้ช่วงตีห้าพี่น้องเอ้ย เฮ้ยเบ้ยพุ่นน่ะ นุ่มน้ำนุ่มน้ำพุ่นน่ะพวดน่ะ พวดน่ะพวดน่ะเฮ้ยปลายังวะที่ทรงแห้งแต่ว่าปลาขาว ปลาขาวบ่เนี่ย โอ้ยดีนี่นะเรียกว่าปลาเสี่ยม
ไปเสียมไปเสียม
เอ้ยปลาเสี่ยมพี่น้องเอ้ย
เออไอเสียมตีนี่ไอเสียม ไอเสียม เจียมสองเฮา
ตัวงามอยู่อ่ะปวดปวด ไป ไปพี่น้อง ไปเรื่อยๆมาทิศวัดมา โอ้คันนี้ไหมคันนี้มีอาการคันนี้มีอาการ
เป็นยังไง
คันนี้มีอาการนุ่มน้ำนุ่มน้ำด้วย
เออ
โอ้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 ยโอ้ยพุ่นนะคันเบ็ดโอ้ย
มีผลงานอยู่เว้ย มีผลงานอยู่มีผลงานอยู่
ตัวงามตัวงามตัวงามปรากฏปรากฏ
ไปยังล่ะ นะ โอ้ยหลงปรากฏบ่แถวนี้
ลงปรากฏวะ เดี๋ยวตัวงามเลย
โอ้
ไปเลยไปเลย
โอ้
ตัวงาม
กำลังงามตัวนี้
สุดยอดเลย ฮะปวดห้อง
หุ่นตัวหนึ่ง นมนมอยู่หุ่น
หึ
หุ่นตัวหนึ่งนมนมอยู่หุ่น
บ่ โอ้ผุนอีกตัวนึงดิโอ้ผุนอีกตัวนึงพี่วัด อืมเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาทีละตัวทีละตัว มึงได้มึงได้ นี่ตกนั่นเด้อ
ยังไง
นี่นี่ ไปยังบุญ
คือบ่คือบ่หลังนี่
โอ้ปลาเสี่ยมปลาเสี่ยม อืมปลาเสี่ยม
คือดิน
ฮะฮะ
นมนมอยู่
นุ่มน้ำนุ่มน้ำมือ
โอ้เพิ่นดินแห้งเลย
เออ อืม
กำลังงามตัวนี้
โอ้ยเอา สองตัวแล้วครับพี่น้องปลาเสี่ยม
กำลังงาม
มาโอ้ตีห้า ยี่สิบนาทีแล้ว ยังมืดอยู่จักหน่อยโอ้ชีวัดชีวัด อันนี้มุมน้ำมุมน้ำเลย มุมน้ำมุมน้ำไปโอ้โอ้โห
บ่น้อยบ่
บนหน่อยดิพอ
โอ้
พอทออืม
บ่น้อยเว้ยงามเลยเว้ย
บนหน่อยเด้อบนหน่อยเด้อ งามเด้อ
อือ
งาม
บ่น้อยเว้ยบ่น้อย
ตัวงามอยู่พี่น้อง
งาม อืม
โอ้ยตัวนี้ไม่ใช่ตัวงามแล้วเนาะ แกงออกแกงออกแล้วพี่น้องครับผม
อืม
แกงออกแกงออกแล้ว
ตัวงามงามแจ้งออกแกงออกรถดิ
อืม เมียน ตกยำซอมาแกงออกแกงออกรถเฮ้ยบอกยังก็ได้มาโอ้มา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 คุณน่ะ
งั้นที่บอก
น้ำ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 คุณน่ะ
ของแท้ตัวนี้
คุณน่ะ ของแท้นี่ว่าของแท้นี่ว่า
ข่อยว่าแล้วเจ้าต้องหิว
หมอบหมอบ คุณอ่ะ
ข่อยว่าแล้วเจ้าต้องหิวปลาหยัง
เอ้ย อืม น้ำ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 นี่
โอ้ โอ้
อะไร
ปลาหยังวะปลากดบ่
โอ้ปรากฏอีกแล้ว
ปลากดปลากด้โอ้
โอ ปรากฏอีกแล้วครับพี่น้อง
งามงาม
ดงปรากฏพี่น้องเอ้ยตัวงามๆครับดงปรากฏ
ปลากด
แจ้งหัวแจ้งตาแล้วครับพี่น้อง ครับ ที่หากลัวแล้วมาที่วัดเฮา
ไป
อืม
เวลาเนี่ยข้างในห้อง
ไป
ไม่ได้กินกับข้าวมันน้ำมาลงเลย
ไปเขาชาหมูชาหมู โอ้ โอ้
อีกแล้วบ่
โอ้โห
อีกแล้วบ่
โอ้โห โอ้โหโกงเลยครับ พูดเอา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 พูด
ของแท้ของแท้
พูดของแท้นี่ว่าของแท้นี่ว่าของแท้นี่ว่า
ของแท้ ของแท้แล้ว
ของแท้นี่ว่า
ของแท้แล้ว
อ่า ของแท้นี่ว่า
ของแท้แล้ว
นั่งได้กล่องไม่เห็นได้
ที่เราขึ้นนะ
โอ้คันนี้คือหมูเป็นสีที่รัด
กองไม่ฟัง
โอ้คันนี้หมูกูจูเลยวะ หมูกูจูแล้วคันนี้
นั่นบ่
โอ้โหนะ หมูจุนที่จูนางเลยปลายเบ็ด โอ้ยผมมีอย่างเลยวะ โอ้ยผมมีอย่าง
ดึงเป็นเม็ดไข่อีก
เอา โอ้ยคันผมยังคักยังจมครับมึงดู อ๋อเลย โอ้คันผมยังจมครับพี่น้องเอ้ย
โอ้
นี่นี่นี่
มันหนึ่งบาท
โอ้คันนี้ นี่ของแท้เลยนี่ อืม โอ้ยจมดีขนาดนั้นที่วัดดิ ปลาคันเบ็ด คือบอกเป็นแฟนสีเนาะทีเนาะ คันเบ็ดก็ยังจมครับพี่โอ้บอกเขาหน่อยที่วัด
เลยเออ นี่นะ ไปส่งดึงแห้งแต่ละ
ยังว่าเหรอ
เนาะ
เออส่งถึงแห้งขนาดเลยวะ เฮ้ย
เกี่ยวตัวนี้
ห่วยเสียงนกอันนี้ไม่เป็นยานได้ปะ
เสียงอะไรยิ่งไก่เด้อ นี่เป็นกิโลผม
โอ้ยคันนี้แม่หวกยังลอยดิงดิงอยู่
โอ้เหมาะเนาะ
อืมเหมาะหุ่นหวกตัวงาม เหมาะเห็นเด้ เอา มา โอ้คันนี้ยัง บ่นั่นเลย
บ่ทิ้งเลย
สบายสบายเลย
บ่หลอน
บ่ร้อนเอาโอ้พี่วัด
บ่หลอนเท่าเท่าเท่า
โอ้ คันนี้คันนี้ที่วัด เอาปากก่อนมาเอาปากก่อนนะ เอาปากก่อนโอ้อ้วนอ่ะพุ่นอ่ะมึงลีลาคุณดูโอ้ยตัวบักใหญ่เลยวะ ตัวนี้ว่าตั้งก็สามขีดเลยนี่
เอ้ย
นี่
ทำแขนวะ
อืมซ้ำแขนนั่นแหละ
โอ้ ทำแขนได้หน่อยตัวนี้
<laughs>
<laughs> นะ
กินตัวละเล่นจนจนเหย่าเลย
โอ้ จนอัน อันได้อันนั่นไหม
เอาย่องพี่น้องครับเบิ้ง โอ้ยหลอกแหลก
โอ้เนาะ
เอ้ยหลอกแหลก โอ้ขั้นนี้ก็บหลอนที่วัด
ได้กันเนาะ ง่ายๆ
ขั้นนี้ก็บ่หลอด อ่ะ ขั้นสุดท้ายครับพี่น้อง นี่ละมอง ต้นยูคาขวางทางนี่แหละขั้นสุดท้าย ขั้นสุดท้ายไม่มีอะไรหรอกทิศวัด มีแต่หวกติดเบ็ด ไปที่วัด
อัน
กู้เบ็ดเสร็จแล้วพี่น้องกับที่นี่ พาที่วัดกลับแล้วครับผม ไปคืนนี้ละคืนนี้ละ
เดี๋ยวคุณนะ มันได้ย่างดีมันตัวนี้ เนี่ย โอ้โอ้
โอ้แกงแล้วพี่น้องเอ้ย ตอนนี้กำลังจะพานกลับบ้าน
ไป
โอ้ ได้ได้หลายวันที่วัดย่ำเสา
โอ้
พี่น้องครับบังด้วย
ได้ แน่อยู่ได้ครับ
โอ้อะ
เออใครแน่อยู่
แต่อยู่ดอกวังสองโลสองเสาเนาะ
อืมใครแน่ใครแน่
ใครแน่ใครแน่ใครแน่คือใคร
อืม คนไทย ไทย
<laughs>
พ่อกระเทือนไทยแน่
ไป
คือพ่อไข่แน่ครับ
มามามาค่อยๆย่างได้สะพานพ้นที่พังเด้
สภาพปราบเชี่ยนตัวนี้
เออ
โอ้ยเหยียบไปเหยียบตัวล่างครับ รู้ว่านั่นเห็นได้ไงล่ะบ่
คนแห่งผู้ใหญ่ผู้คนแห่งผู้ใหญ่ผู้สูง
ชิวเหลียแต่ เวลาได้อยู่พุ่นนะ
มาพี่น้องครับบัดนี้
เอา
มาสรุปช่วงเช้าครับ
เอาเวลา
เอา
เอาให้มันถือใจเพื่อนซะจิตใจเขาก็บ่เป็นหยังดอกเอาหนึ่ง
หนึ่งตัว นั่งลงดีๆนั่งลงดีๆ
สอง
สองโอ้ตัวงามตัวนี้
สาม
สาม
สี่
สี่
ห้า
ห้า
โอ้กัดเขาบันหก
หก
โอ้ย บางทีก็ส่งนอกแรกข้อมูลใช่ปะเจ็ด เสียมเนาะแปด
เสียมแปดเสียม
แปดเสียม เอาเก้ากด
เก้าวักกด
ว่าหมู่เจ้านั้นว่าก็ยังนอนเสืออยู่
แม่นวะ เอาตัวสุดท้ายพี่น้อง
อ่ะสิบกด
สิบกด
สิบเอ็ดเสียมหน่อย
สิบเอ็ดเสียมหน่อยโอ้สองเสานี่ได้สิบเอ็ดตัวพี่น้องเอ้ยยามขึ้น
โอ้ดินแห้งเลยเด้นี่ตัวน้อยๆ
ยามขึ้นนี่
ตัวน้อยๆ
ยามขึ้นได้สิบตัว สำหรับคลิปนี้ก็ ก็สิได้ลาพี่ลาน้องแล้วครับผม อ่ะลาแล้วครับเอาลาพี่น้องที่วัด
เอาละครับพี่น้องสวัสดีครับ
สวัสดีครับไปกลับบ้าน
เนี่ยเตรียมตัวกลับตัวเข้าบัด
เตรียมตัวกลับ พูดแล้วไปขี่รถกลับเจ้าย่างกลับเด้อที่วัดเอ้ย
เออ
อ๋อพี่น้องตอนนี้มาถึงบ้านแล้วครับผม อ๋อเทเรียบร้อยแล้วพี่ครับ
เรียบร้อย
อ่ะเทแล้วก็ให้พี่น้องให้พี่น้องเขาเบิ่งด้วย
เอา
โอ้ครับตัวงามเลย
ต้องมึงดูพี่น้อง
นี่นะครับ เอามือเคียงดูบอกใหญ่ๆ
บรรยากาศ
โอ้โดดดีขนาดเด้อ
โอ้ยเงี้ยเออ ยังเงี้ยโอ้
อ๋อมามาเอาปิดไว้ไหมปิดไว้ไหม
คือโดดใส่กล้องบาดนี้
ปิดไว้เร็วๆ